ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะพูดถึงช่วงใกล้ๆจะสิ้นปีแบบนี้แล้วค่ะหลายคนนะคะก็ถือเอาช่วงเวลานี้แหละจัดงานแต่งงานอย่างเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันที่
ครับ อืม
11 เดือน 11 หลายคนบอกว่าเรื่องนี้ฤกษ์ดีค่ะจัดงานแต่งงานซะเลยแต่ว่าที่ประเทศจีนนะคะอาจจะไม่ใช่วันดีสำหรับใครหลายคนค่ะเพราะว่าเขาถือว่าวันที่
อืม ครับ ครับ
11 เดือน 11 เนี่ยเป็นวันสำหรับคนโสดโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืมครับแล้วที่ประเทศจีนเนี่ยพอคนโสดเนี่ยเขาก็ฉวยโอกาสเอาวันนี้แหละครับออกไปช้อปปิ้งกันอย่างบ้าระห่ำเลยทีเดียวนะครับเพื่อซื้อของให้กับตัวเองรวมถึงซื้อของให้กับคนที่ตัวเองเนี่ยแอบรักด้วยโดยหวังว่าพอซื้อของไปให้แล้วเนี่ยพอเข้าวันที่
อืม ค่ะ <chuckles> อืม
12 เดือน 11 ปั๊บจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะครับทางร้านค้าต่างๆนี่ก็โอ้โหอินเทรนด์ใหญ่เลยมีการลดราคากันอย่างกระหน่ำเหมือนกันนะครับก็ไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อือฮึ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าปีนี้นะคะชาวจีนที่เป็นโสดเนี่ยจะแห่ไปช้อปปิ้งตามร้านค้ารวมถึงผ่านเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยอย่างล้นหลามเลยในวันดีนะคะนั่นก็คือวันที่ 11 เดือน 11 ค่ะซึ่งชาวจีนเนี่ยถือว่าเป็นวันคนโสดโดยที่มูลค่าการช้อปปิ้งทางออนไลน์เพียงช่องทางเดียวสูงถึง 50,000 ล้านบาทภายในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
ครับหนึ่งในปัจจัยที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้นะครับก็คือโปรโมชั่นนั่นเองมีการลดแลกแจกแถมตามร้านค้าต่างๆซึ่งเว็บไซต์ชื่อดังของจีนนะครับอย่าง เต่าเป่านะครับของ .com แล้วก็ tmall.com ประกาศลดราคาสินค้าครึ่งหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องประดับไม่เว้นแม้แต่รถยนต์พร้อมกับเปิดให้ช้อปปิ้งออนไลน์นี้แบบตลอด
อืม
24 ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะแน่นอนนะคะมีโปรโมชั่นแบบนี้ลูกค้าขาช็อปทั้งหลายก็เลยแห่ไปซื้อสินค้าทางออนไลน์เนี่ยถล่มทลายค่ะเพียงแค่นาทีแรกนะคะมียอดขายกว่า
ครับ
100 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 500 ล้านบาทเลย
ครับ
และผ่านไป 6 ชั่วโมงค่ะยอดขายนะคะก็สูงถึงกว่า 50,000 ล้านบาทจนทางร้านแต่ละร้านเนี่ยต้องลงทุนจ้างคนงานรวมแล้วกว่า1,300,000 คนมาเพื่อที่จะบรรจุสินค้าลงหีบห่อก่อนที่จะจัดส่งไปค่ะ
ครับทั้งนี้วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับถูกเลือกให้เป็นวันคนโสดสำหรับชาวจีนเนื่องจากเลขหนึ่งเหมือนกับท่อนไม้4ท่อนซึ่งมีเสียงคล้ายกับภาษาจีนที่เรียกว่ากวางกุลนะครับมีความหมายว่าโสดโดยกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนานจิงของจีนนะครับเป็นผู้เผยแพร่วันนี้เพื่อให้คนโสดเนี่ยได้มีวันเป็นของตัวเองบ้างนั่นเองและนอกจากจะช้อปปิ้งแล้วนะครับวันนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่ไร้คู่ได้พบปะสังสรรค์กันนะครับอย่างในนครเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมนัดบอร์ดขึ้นมาเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม อือหือ
นะครับ
ค่ะ ก็เป็นโอกาสดีเลยค่ะ คนโสดก็จะได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้าง
อืมครับ
คราวนี้ไม่ต้องง้อเลยว่าไม่ต้องง้อว่าจะมีใครซื้อให้เราหรือเปล่าค่ะ
อืมใช่ครับสำหรับคนจีนเขา11กับ11ใช่ไหมครับของผมนี่1กับ1คือไร้คู่จริงๆนะครับไม่ต้องมี1มาอยู่ข้างๆเลยนะครับอืม
อือหือ หนึ่ง <laughs> แหมเป็นกำลังใจให้คนโสดทุกคนเลยละกันค่ะ
อืมเอาละครับไปเรื่องต่อไปดีกว่า
เปลี่ยนเรื่องยังอยู่ที่เรื่องงานรื่นเริงค่ะไปที่ประเทศ
ครับผม
GERMany ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะคะสำหรับเทศกาลคาร์นิวัลประจำปี ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองโคโลน งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเมือง แล้วก็
อืม
ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ GERMany เองด้วยค่ะ
โอ้ครับงานนี้นะครับเริ่มมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แหมเป็นวันคนโสดเหมือนกันนะครับก็คือ 11 เดือนพฤศจิกายนนั่นเองมีผู้คนเข้าร่วมงานมากมายเลยนะครับจากหลายเมืองแล้วก็หลายประเทศด้วยนะครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
อือฮึ ค่ะ บรรยากาศเทศกาลแฟนซีที่เห็นอยู่นี้ค่ะ คงจะถูกใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานปาร์ตี้แน่นอนเลย เพราะนี่คืองานคาร์นิวัลประจำปีที่เมืองโคโลนค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ชาวเมืองรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย ใครอยากแต่งตัวแต่งหน้าแบบไหนได้เต็มที่เลย ก่อนที่จะออกมาร้องรำทำเพลงแล้วก็กินดื่มกันอย่างสนุกสนานค่ะ
ครับเทศกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกแล้วก็วันที่เวลาที่เปิดงานเนี่ยก็ถือฤกษ์ 11:11 น.ด้วยนะครับกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติด้วยนะครับซึ่งประวัติของเทศกาลนั้นยาวนานพอๆกับเมืองนี้เลยก็ว่าได้ขณะที่เมืองใหญ่อีก7แห่งของประเทศ
อืม ค่ะ
GERMany นะครับอย่างเช่นเมืองดุสเซลดอร์ฟและก็ไมนซ์ก็ใช้ช่วงเวลานี้เปิดงานคาร์นิวัลอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกันครับ
อืมค่ะและจุดเด่นของเทศกาลคาร์นิวัลในเมืองโคโลนค่ะอยู่ที่ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ค่ะคือจะเต็มไปด้วยเสียงเพลงจากการแสดงของวงโยธวาทิตแล้วก็ยังมีการประกวดเต้นรำของชุมชนต่างๆค่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบียร์รสเลิศตามแบบฉบับเยอรมันแท้ๆเลยซึ่งตามผับตามบาร์ในเมืองเนี่ยเขาจะเปิดขายต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ครับซึ่งทุกปีก็จะมีชาวเยอรมันจากเมืองใกล้เคียงเดินทางไปร่วมเทศกาลนี้เป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจเช่นกันอย่างนักท่องเที่ยวชาวดัชคนหนึ่งนะครับบอกว่านี่เป็นงานคาร์นิวัลที่ดีที่สุดเลยส่วนชาวเยอรมันคนไหนนะครับไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ด้วยตัวเองแต่ก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศก็สามารถชมการถ่ายทอดรายการประกวดเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยผ่านทางโทรทัศน์ได้ทุกวันเลยครับ
อืมแหมแสดงว่าเป็นงานรื่นเริงที่ยิ่งใหญ่ของเมืองเขาจริงๆนะคะถ่ายทอดสดด้วยแล้วบรรยากาศที่เห็นเมื่อกี้คือวันเปิดงานค่ะแค่วันแรกเนี่ยคนเต็มเมืองเต็มถนนแล้วค่ะ
อืม ใช่ครับ อืม อืมครับอิจฉาคนเยอรมันเหมือนกันนะครับแหมมีความสุขกันแทบจะทุกเดือนเลย
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
เดือนที่แล้วก็ Oktoberfest กินเบียร์กันไปหลายล้านลิตรเลยนะครับมาผ่านมายังไม่ถึงเดือนดีเลยได้กินเบียร์กันอีกแล้วแม่
อืม ค่ะ อืม <chuckles>
<laughs> นะครับมีความสุขกันจังเอาละครับก็ปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปชม
ค่ะ
ภาพที่น่าจะเศร้าสลดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านของเราก็คือฟิลิปปินส์นั่นเอง ซึ่งเผชิญกับพายุที่ถือว่าลูกใหญ่ที่สุดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยพัดขึ้นแผ่นดินเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
มีผู้เสียชีวิตนี่จำนวนมากมายเลย เราจะไปชมสภาพความเสียหายนี่ถือว่ายับเยินมากๆนะครับ
อือฮึ ใช่ค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะหรือว่ารับชมช่วงกลางคืน 23 นาฬิกา 40 นาทีเป็นต้นไปรวมถึงรับชมย้อนหลังได้ค่ะผ่านเว็บไซต์ YouTube Search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะหรือว่าเข้าไปในแฟนเพจของเรา Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel รับชมสดๆรับชมย้อนหลังนะคะขออภัยได้ทุกวันเลยรวมถึงพูดคุยกับรายการของเราได้เต็มที่ด้วยค่ะวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ